ช้เวลาศึกษากันมากๆนะคะ
ใช่ครับ
และณตอนนี้
มีหรือเปล่าเออนี่ไง
นั่นน่ะสิหัวใจตัวเองเนี่ยมีใครบ้างยังเขาบอกว่าก็คิดเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลาตัดสินใจพอสมควร
คำถามนี้เลยล่ะเออ ครับ
เพราะเนยเหมือนคนโรคจิตหืม
อืมอาจจะเจอประสบการณ์ที่บอกไปเจอคนมาเยอะอยู่ในวงการมาเยอะ
น้องบอกว่าที่ดูเหมือนคนโรคจิตว่าน้องนี่เยอะดูหลายอย่างเพราะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบไม่ชอบเปิดใจคุยกับใครมากมาย
อืม
คือเวลาคุยกับใครก็ศึกษาทีละคนอะไรมาแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็จะรู้จักคนนั้นให้มากขึ้น จนกว่าจะแน่ใจว่าคนนี้ใช่และไม่ใช่ แค่นั้นเองแต่ชอบอย่างหนึ่งที่น้องพูดก็คือว่าใช้เวลาคบหาใครทีละคน
อืมดีดีครับดีครับ ก็ดีดี
อันนี้ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ถ้าใช่ก็คบต่อ ถ้าไม่ใช่ค่อยว่ากัน
อืม ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่าฝืนไปมันก็อยู่กันไม่ได้อยู่ดี
จริงไหมเออนะคะอ่ะ ใช่ค่ะอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับน้องเนยโชติการค่ะ กับนางร้ายหน้าสวยใน In Love เล่มล่าสุดในเครือสยามดารา
ถูกต้องแล้วก็นอกจากที่จะมีสัมภาษณ์แล้วมีรูปแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ว่าผู้ชายน่าจะรู้นะ
น่าจะรู้อันท่วงท่าอะไรอย่างเงี้ยเอาไปหาดูไปอ่านกันแล้วกันนะจ๊ะอย่าให้บอก
เออ ใครที่อยาก เกี่ยวกับเรื่องรักเรื่องแบบว่า
เอ่อดวงก็มี
เอ
อะไรอย่างงี้จะทำยังไงกระชับความสัมพันธ์ของคนรักอ่ะมีไปเลือกไปดูไปอ่านกันได้ซื้อเล่มนี้ครบเลย
อ เออ
จริงๆครบจริงๆนะเอาฝากด้วยแล้วกันค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับ In Love ในเครือสยามดาราด้วยค่ะ
ถูกต้องครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Milky Way International แข็งแกร่งทุบสถิติ หนึ่งพัน ล้าน ภายใต้การบริหารคุณสุมิตรในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี บี วัน ดึงดาราร่วม ทุ่มทีวี หนึ่งร้อย ล้าน ยกแบรนด์พรีเมียม เทเวศกลืนเลือด ยื่นอุทธรณ์ เดินหน้าชนเซ็นทรัลเวิลด์ ขายตรงปรับกลยุทธ์รับพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน เดินหน้าเปิดช็อปคลุมทุกพื้นที่ทั้งในนอกประเทศ มิลกี้เวย์ไตรมาสสองโหมโรงธุรกิจใหม่ ปรับภาพลักษณ์แบรนด์มุ่งสู่ตลาดสากล เกาะกระแสสมุนไพรในยุค เอ อี ซี ผู้ประกอบการเตรียมบุกนอกเชื่อสินค้าไทยบูม สมรภูมิตลาด สามจี รบขั้นแตกหัก แพ็กเกจเน็ตมาแรงแซง Voice เซเรบอสลุกคาดเดินหมากรอบทิศ อัดแคมเปญหนักทั้งซุปไก่สกัดรังนก
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการดาราวาไรตี้ค่ะเป็นไงบ้างคะเบรกที่แล้วไปพักดื่มน้ำหายใจกันมา
ครับ ดาราวาไรตี้ครับ โอ้คุณเนยโชติกาสวยใสน่ารักมากๆเลยนะครับ
นะ ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานละครของเธอได้ตอนนี้นะคะสำหรับสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะ
ถูกต้อง
หนุ่มๆห้าคนเลือกไม่ถูกเลย
เออไม่เกี่ยวกับคุณเนยเลยอ่ะเพลงนี้มากันที่เบื้องหลัง
<laughs> เอาเหรอ
เอ็ม วี แล้วกันเบื้องหลังเอ็ม
ใช่ค่ะอืม
วี อันแรกสำหรับเพลงซิงเกิลที่สองของสองสาวโฟร์มดนะฮะไปไม่ได้หรือเธอไม่ไป
ค่ะ ต้องบอกว่าเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะหลายคนอาจจะมองว่าไอ้สองสาวกลับมาตั้งแต่เริ่มต้นเปิดซิงเกิลแรกนะคะในอัลบั้มชุดนี้ที่ได้ The Rich Man Toy มา
ถูกต้องกับเพลงแฟนคันแรกโอ้โหเขาบอกว่า
มาร่วมแจม ถูกต้องแล้วก็
ดีมากแล้วก็
นี่ไง
ซิงเกิลที่สองเพลงนี้คือหลังจากที่สนุกสนานไปแล้ว
ค่ะ อ่ะ
เรามาว่าเป็นดราม่ากันบ้าง
ซึ่งซึ่งบางเขาบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องราวประสบการณ์ความรักจริงของทั้งสองสาวแต่จะมีสาวโฟเนี่ยเป็นเมนหลักมากๆเลย
อืม ใช่ เหมือนกับว่าคุณคุณโฟเขาอาจจะอ่ะเพิ่งผ่านเรื่องราวความรักกันมาไปไม่ได้หรือเธอไม่ไปเออ
เอ ออะไรมาแบบนั้น ยากนะถ้าเป็นพี่เนี่ยคิดยากนะคิดหนักด้วยอาจจะเป็นอย่างไร
นั่นน่ะสิอ่ะแต่ว่า ไปชมกันเลยครับ
ถ้านางแบบคนนี้ทำไมที่อยาก ถ้าดูแบบชุดๆอย่างเงี้ย ครับ อีกนิดนึงตาม อ๋อโอเค ยกสูงนิดนึง ที่เป็นโค้ชบ้างโค้ชต้องมองตรงไปดู ทำงานต่อโค้ชเลยนะ ค้าผ่าน Action ขอเปิดโชว์ ดูไป แกยังเป็นแฟนกับเขาอยู่หรือเปล่าวะฉันเห็นแฟนแกอยู่กับคนอื่น ของคนอื่นนะ ฉันเห็นแฟนแกอยู่กับคนอื่น ไม่เข้าใจว่าใครทำงานอยู่ โทรกลับมาเดี๋ยวนี้โทรไป เดี๋ยวนี้ โบหยอดน้ำตา ขวา
ไปขวาได้อีกนะพี่แคมด้านหลังโล่งสุด โฟกัสไฟมาก่อนดิอย่าหลบไฟเออ ก่อนถึง
นายแฟชั่น
ทำดีหมดนะสวยลูก อ่าแฟนมา ดีเปลี่ยนท่าลูก ยิงเลยเปลี่ยนท่า สวย ดี เปลี่ยนท่า ดี ผมถอยมาหน่อยนึงอ่าดีสวย ดี
นะก็ติดตามผลงานของสองสาวโฟร์มดกันได้นะคะในรายการ
ครับ
Top Music นะคะ ถ้าตัวเป็นๆตัดเสร็จแล้วนะคะจะมาให้ชมกันแน่นอนจ้ะ
อืม ถูกต้องนะครับ
อืม
มากันที่กันอีกหนึ่งเบื้องหลัง เอ็ม วี สำหรับหนุ่มหล่อคนนี้ถึงแม้ว่าจะมีลูกชายสองคนไปแล้ว
ค่ะ อือหือ แต่ก็ยังหล่อแล้วก็มัดใจสาวๆอยู่สม่ำเสมอนะคะสำหรับพี่บุรินทร์บุญวิสุทธ์ค่ะ
ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับ ล่าสุดฮะเป็นการเปิดตัว
อืม
ซี ดี เพลงละกันนะฮะ
ค่ะ
เป็นเบื้องหลัง
ค่ะ
นะฮะ ยิ่งนานยิ่งผูกพัน เขาบอกเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เขาแต่งให้กับภรรยาสาว
ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกว่านะแต่อัลบั้มที่ผ่านมามาเนี่ยนะพี่บุรินทร์เขาก็เคยแต่งมาให้หลายๆเพลงแล้วแต่เพลงนี้จะพิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าครบรอบ
นะฮะ อืม ครับ
ยี่สิบ ปีของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาแล้วก็เป็นการครบรอบ สิบสอง ปีสำหรับการอยู่ในวงการเพลงของพี่บุรินทร์นั่นเองค่ะ
ถูกต้องเขาบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยจะมีโอ้โหมีแบบว่าเป็นเพื่อนๆในวงการเนี่ยมาร่วมแส่ดงแบบว่าเต็มใจทั้งดาราทั้งศิลปิน
อืม ใช อ่า อืม
ทั้งคนในวงการอื่นๆแฟชั่นคือมาหมดเลยเออ
มาหมดเลยทุกคนรู้จักพี่บุรินทร์หมดอ่ะ
ถูกต้องครับ
จะเป็นอย่างไรวันนี้เรามีเบื้องหลังเพลงนี้มาฝากกันค่ะ
ครับ
นะฮะอย่าลืมไมค์ครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ
นะฮะเดินมาเหนื่อยไหมครับเห็นบอกว่าเมื่อกี้ต้องเดินมาจากสกายวอล์ก
ใช่ครับผมเดินมาจากวิทยุครับรถติดมากๆสวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับผม
นะฮะ พี่เดินมาชุดนี้เหรอครับ
ผมเองไม่ได้ใส่สูทฮะถ้าใส่สูทมาคงจะเละกว่านี้อีกหน่อยฮะ
อ๋อ เออครับผมแต่ว่าเห็นไหมฮะเนี้ยบไหมฮะนี่แหละครับเราหลงรักเขาก็เพราะแบบนี้นะฮะเขาเต็มยศตลอดเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับพี่บุรินทร์เล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องเพลงนี้แล้ววันนี้รู้สึกว่าจะมีโชว์พิเศษมาฝากแฟนๆด้วย
ครับ ครับ ได้ครับ ครับ ครับผม
แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพูดคุยกันต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งกำลังใจนะครับจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งพี่บุรินทร์คงรู้จักดีเขาเป็นบอสใหญ่ของ Spicy Disc นะครับมามอบกำลังใจให้พี่บุรินทร์เป็นพิเศษขอเรียนเชิญอ๋อบอสยังไม่มาครับผมนึกว่าบอสมาแล้วอ่ะถ้าบอสยังไม่มางั้นเดี๋ยวรอเขาก่อนงั้นพี่บุรินทร์เชิญนั่งฮะเดี๋ยวเราคุยกันสักเล็กน้อย
ได้ครับ
ครับผมมีใครอยากให้กำลังใจพี่บุรินทร์ก่อนเลยไหมฮะก่อนบอสนะครับดอกมงดอกไม้อยากให้ก่อนเลยไหมฮะ เอาไหมเอาไหม ได้ได้ให้เลยไม่ต้องเขินเมื่อกี้
เชิญเลยฮะแต
เชิญเลยครับเชิญเลยครับแต๊กครับ นะฮะ นี่ถ้าพี่บุรินทร์ไม่แต่งงานเนี่ยแต๊กเสนอตัวแล้วนะ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวจะรอก่อนใช่ไหมฮะงั้นพี่บุรินทร์ทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับอยากจะสวัสดีและก็ขอขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนด้วยทุกๆทุกๆครั้งที่ผม มีคอนเสิร์ตความสุขทุกๆครั้งมาจากพวกคุณนะครับขอบคุณตลอดสิบสองปีที่ผ่านมาไม่เคยมีครั้งไหนที่ผมไม่มีความสุขเลยเมื่อขึ้นเวทีเมื่อได้เห็นหน้าทุกคนขอบคุณมากๆครับ
เป็นไงฮะแค่คำตอบแรกก็เท่แล้ว ผมแทบไม่ต้องดูสคริปต์เลยว่าจะถามอะไรต่อนะฮะยิ่งนานยิ่งผูกพันวันนี้เรามาพูดคุยถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่หลายๆคนทราบที่มาที่ไปแล้วเพราะว่ามันอธิบายไว้เรียบร้อยแต่แน่นอนได้ยินจากปากพี่บุรินทร์มันคงจะทำให้รู้สึกดีกว่าช่วยพูดนิดนึงว่านิมิตเกิดขึ้นของเพลงเพลงนี้มาได้ยังไงมันมาเมื่อไหร่แล้วได้แรงบันดาลใจอะไร
ครับจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของเพลงชื่อเพลงเพลงนี้เนี่ย ชื่อเพลงยิ่งนานยิ่งผูกพันเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ที่คุณพ่อผมคิดให้นะฮะว่าคือจริงๆแล้วมันเป็นมันมีสองวาระที่เราอยากจะพูดถึงในเพลงนี้สวัสดีเทโรซังนะฮะมีแฟนเพลงชาวญี่ปุ่นเป็นมือกลอง
ครับ
มาด้วยนะฮะเป็นพนักงานของ บริษัทผมเองนะครับเป็นผู้บริหารของเรานะครับก็จริงๆมันมีสองวาระนะครับวาระแรกก็คืออยากจะทำเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงเพื่อที่จะแทนทำขอบแทนคำขอบคุณในรอบสิบสองปีที่ผมร้องเพลงมาก็อย่างที่บอกไปตะกี้นี้ว่ามันผมจะไม่มีความสุขได้เลยถ้าถ้าเราขาดเสียงปรบมือขาดเสียงกรี๊ดขาดเสียงเพลงที่คุณร้องกลับมาและมอบพลังให้ผมและผมมอบพลังกลับไปสู่คุณ
ครับ ครับ
นะฮะก็คือนี่คือหนึ่งระหนึ่งวาระอีกวาระหนึ่งเผอิญว่าครบรอบยี่สิบปีที่รู้จักกับแฟนผมมาพอดี
ฮะ
นะฮะก็ผมเจอกันตั้งแต่ประมาณม ห้า
ครับ
นะครับก็ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบยี่สิบปีพอดีก็เลยถือโอกาสว่า เออมันมันเป็นสองโอกาสที่ดีก็เลยอยากจะทำเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาคุณพ่อก็เลยบอกว่าทำเพลงที่ชื่อยิ่งนานยิ่งผูกพันสิ ผมก็ฟังเออมันมันมันโดนทันทีเลยแค่คำว่าคำว่าชื่อเพลงอันนี้ยิ่งนานยิ่งผูกพันมันก็น่าจะ นำไปตีความออกไปต่อได้ก็เลยไปพูดคุยกับ
ครับ
นักแต่งเพลงคู่ใจของเรานะฮะก็คือคุณก้อนณัฐพลศรีจอมขวัญหรือมือเบสของกรุ๊ปไรเดอร์นี่เองแล้วก็ คนที่เขียนเนื้อร้องก็คือคุณบอยไตรภูมิรัตน์หรือพี่ไตรไฟเดย์นะครับก็ไปนั่งคุยกันแล้วก็บอกโจทย์เข้าไปว่าสิ่งที่เราอยากจะพูดมันเป็นประมาณนี้แล้วก็
ครับ ฮะ
ส่งมอบให้เลยฮะ
ครับ
ก็ เวลาผ่านไปไม่นานบทเพลง Rough Cut ก็ออกมาก่อน นะฮะมานั่งฟังแล้วเราเราก็มานั่งกล่าวกันต่อว่าเออเราอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็มันมีมีเปลี่ยนตอนช่วง เวอร์สองนิดหน่อยเพื่อให้ความเข้มข้นของเพลงมันมากขึ้นความซึ้งของเพลงมันมากขึ้นแล้วมันก็ตรงกับใจผมมากขึ้นแล้วก็ออกมาเป็นเพลงนี้ฮะแล้วก็จริงๆแล้วทำเวอร์ชัน original ไว้ตั้งแต่น่าจะเกือบปีหนึ่งแล้วเต็มๆนะฮะผมเริ่มทำเพลงเพลงนี้มา ประมาณกลางปีที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ original version เสร็จพอฟังเสร็จปุ๊บสไตล์ผมครับก็คือเราทำผมฟังเพลงถ้าถ้าเก็บไว้กับผมนานๆ